วันนี้เราจะมาเปิดราคาเป็นวัวสาวนะครับ บรามั่นแดงนะครับ มี3ตัวชุดนี้นะครับ มี3ตัว ตัวละ20,000 กับ 500นี่นะครับ ดูนะครับพี่น้อง สูงประมาณเมตร30 35นะครับ วัวสาวใกล้ผสมนะครับ เลี้ยงไม่กี่เดือนก็ผสมพันธุ์ได้นะครับ บรามั่นแดง <coughs> แล้วก็จะเป็นคู่แม่ลูกนี่เป็นลูกตัวผู้นะครับ 31,500นะครับ ลูกเกิดได้สักอาทิตย์กว่าๆยังไม่ถึง2อาทิตย์นะครับ เป็นลูกแรกนะครับ แม่สูง140บวก ครับดูนะครับพี่น้องสวยนะครับ ชุดนี้ เหมาะสำหรับพัฒนาสายพันธุ์เลยนะครับ เอาไปพัฒนาสายพันธุ์กันเลย นี่ครับ แดงๆหนาๆนะครับล่ำๆเครื่องโบ๊ทนะครับ หูดำดีนะครับ3ตัวนะครับ 20,000 กับ 500ราคาร้องไว้นะครับรักเท่าไหร่ก็ว่ากันนะครับ ต่อรองกันได้เลยนะครับ ไปเข้าไป นี่ครับ หรือจะเอายกซุมก็ได้นะครับ แม่ลูกก็ใหญ่ดีนะครับ ลูกแรกนะครับ ลูกเขาเป็นลูกตัวแรกนะครับ 31,500นะครับ นะครับ นี่นะครับ ลูกเป็นเพศผู้นะครับ ลูกเพิ่งออกได้ไม่ถึง2อาทิตย์ สมบูรณ์แข็งแรงดีเหมือนกันนะครับ ไป ถ้าสนใจก็ add ไลน์มาได้เลยนะครับ 0918600697 นะครับ add ไลน์มาเบอร์นี้เลยนะครับ นี่นะครับ ของถูกและของสวยนะครับ ช่วงนี้นะครับ นี่ปิดท้าย อีกคู่หนึ่งนะครับ17นะครับ เป็นลูกเพศเมียนะครับนี่แม่หัวโล้นนะครับ น่าจะเป็นลูกแรกเหมือนกันนะครับ 17,000นะครับ ราคาร้องไว้นะครับ สนใจก็โทรมาได้เลยนะครับ ราคาเราก็ยังคุยกันได้อยู่นะครับ นี่นะครับ